สวยแซ่บเวอร์ มาแล้วค่ะกับรายการสวยแซ่บเวอร์ช่วงนี้เราจะมาดูแลผิวของเรานะคะ แบบแซ่บๆค่ะ ดูแลให้ตรงจุด ดูแลให้แบบว่าเจาะลึกไปถึงระดับชั้นเซลล์เลย แต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะกับผลิตภัณฑ์ MinnyD ค่ะ
เย้
ผลิตภัณฑ์ MinnyD นี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าดูแลผิวคุณไปถึงระดับชั้นเซลล์จริง ๆนะคะ
อืม
จัดโปรโมชั่นให้ก่อนช่วงนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ15 สายแรก ใครที่โทรเข้ามานะคะ ปกติแล้ว 1 ขวดราคา 3,990 บาทโทรเลยเห็นไหมคะ ลดทันทีเหลือ 1,900 บาทรีบโทรเข้ามาค่ะนะคะ ถ้าคุณเพิ่มตังค์อีกแค่ 300 1,900 บวก 300 เป็น 2,200 คุณจะได้ฟรีไปอีก 1 ขวดไปเล
ว้าว
ย
02-104-9044 ค่ะ
ค่ะนะคะปกติคู่นี้เนี่ยนะคะจะต้องราคา 7,980 บาทแต่วันนี้คุณซื้อได้แค่
ถูกต้อง
2,200 บาท มิ้นจะเรียนบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่า MinnyD เนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ไม่มีสารเคมี มีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวเท่านั้นที่กล้าเอาเซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์ Swiss Garden นำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ให้คุณได้ทาผิวหน้ากันแบบสดๆ ในขวดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะไม่มีน้ำไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมเป็นสเต็มเซลล์สดๆ ที่ดึงมาจากแอปเปิลเขียวที่กำลังเจริญเติบโตจากต้นอ่อน หรือว่าลูกอ่อนเนี่ยที่กำลังจะเป็นลูกที่มาให้เรารับประทานเนี่ยดึงเซลล์มันออกมาแล้วผ่านกระบวนการอยู่ในรูปแบบของเซรั่มขวดนี้ คุณผู้ชมคนไหนที่เคยไปฉีดหน้า ตามคลินิกดัง ๆ ที่เขาบอกว่าใช้สเต็มเซลล์จากโน่นจากนี่จากนั่น
อืม ค่ะ
หรือเคยไปฉีดนะคะ พวกคอลลาเจน วิตามินซีหรือเคยฉีดอะไรเข้าหน้าก็แล้วแต่ ถ้าเขาบอกว่าใช้สเต็มเซลล์จากแอปเปิลเขียวสายพันธุ์ Swiss Garden คือมาจากที่เดียวกัน คอร์สหนึ่ง12,000
อืม
บาท คุณไม่ต้องฉีดก็ได้ หรือถ้าจะฉีดมีกำลังก็แล้วแต่อันนั้นก็คือดีในเรื่องของความรวดเร็ว
ค่ะ
แต่ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
MinnyD คือได้คุณภาพเท่าเทียมกันแต่เราไม่ต้องฉีดค่ะ เราแค่ทาก่อนนอนวันละ1หยดเท่านั้นพอเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมิ้นจะเรียนบอกคุณผู้ชมว่าการดูแลผิวหน้านะคะ
ค่ะ
เป็นจุดที่สำคัญเราจะมาดูแลกันซีซัวมั่วนิ่มกันไม่ได้คุณผู้ชม บางทีบางคนเป็นสิวเม็ดเดียวเอานิ้วไปบีบแปะแปะแปะเอากิ๊บมากดแปะแปะแปะ
หลายคนทำค่ะ
หลายคนทำหรือบางคนนะคะอ้าวเดินเข้าคลินิกไปโดนจิ้มจิ้มจิ้มหน้าเดินออกมาปุ๊บอ้าวไม่ใช้ยาหมอต่อเนื่องไม่ดูแลต่อเนื่องมาดูแลเองคิดว่าตัวเองเป็นหมอแทน มันก็จะไม่เห็นผลเหมือนกัน
อืม
ที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้มิ้นคัดสรรมาให้คุณผู้ชมเขาว่าคุณดูแลอยู่ที่บ้าน
อืม
เสมือนมีหมอไปนั่งดูแลคุณอยู่ที่บ้านเพียงแค่คุณหยดนะคะ ตัว MinnyD ตัวเนี้ยก่อนนอนแค่วันละหนึ่งหยดสามารถแก้ปัญหาผิวหน้าของคุณได้ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่ามินเลือกนวัตกรรมที่ใหม่และทันสมัยที่สุด มาปกป้องผิวของคุณ และมาฟื้นฟูผิวที่คุณกำลังมีปัญหา ให้ผิวของคุณเนี่ยนะคะ กลับมาดีเหมือนเดิมได้
อืม
ไปดูเคสกันดีกว่าค่ะ วันนี้มินมีเคสนะคะสำหรับหลาย ๆ คนนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าต่างกัน
อืม
เคสแรกนะคะเป็นผู้ชายท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD เป็นผู้ชายนะแต่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD เพราะว่าเป็นผู้ชายที่มีความรักรักครอบครัว
อืม
รักลูกรักบุตรหลานแต่ไม่อยากจะแก่คนที่ต้องดูแลครอบครัวนี่ไม่ใช่ว่าจะต้องโทรมตลอดเวลา
อืม
คุณอาท่านนี้นะคะหน้าแก่มากหน้าเหี่ยวมากก่อนเจอผลิตภัณฑ์ MinnyD
จริงนะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD ไปแค่ขวดเดียวคุณดู before after มินไม่ต้องพูดอะไรมาก
โอ้โห
แค่อาทิตย์เดียวอะลี่
หนุ่มขึ้นเลยนะพี่มิ้นบางทีแน่นอนค่ะรางวัลชีวิตกับคนที่ทำงานหนัก
จริง
ทำเพื่อครอบครัวแน่นอนสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องอยากทำเพื่อตัวเองบ้าง
คือภรรยาของคุณอาท่านนี้เนี่ยทำโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมทำทุกอย่างแต่คุณอาเป็นคนที่ไม่ชอบไปเสียตังค์กับคลินิกแต่หาตังค์ให้แฟนน่ะทำได้
อืม ค่ะ น้อยคนนะที่ผู้ชายจะเข้าคลินิกศัลยกรรมไปจิ้มแบบผู้หญิงอ่ะอืม
แล้วอายุอานามขนาดนี้เนี่ยคุณพี่ท่านนี้บอกว่าคุณอาแล้วกัน ผมไม่อยากเข้าคลินิกเหมือนภรรยาเอาตังค์ให้ภรรยาไปทำแต่ภรรยาบอกว่าเฮ้ยเธอต้องทำเธอจะได้หนุ่มเหมือนฉัน
อืม อืม
คุณอาบอกไม่ฉันใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD ขวดเดียว1สัปดาห์ดูหน้า before after คุณผู้ชมอย่าตกใจ
นี
นี่คือ่การเปลี่ยนแปลงของผิวผู้ชายที่ขออนุญาตนิดนึงค่ะอาจจะเหี่ยวกว่าหยาบกร้านกว่าความนุ่มน้อยกว่าผิวผู้หญิงเยอะมากแต่ใช้ MinnyD แค่ขวดเดียวหน้าตาของผู้ชายท่านนี้หน้าเด็กลงทันที
อืม
นะคะเคสที่2ค่ะไปดูนะคะผิวผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน
ค่ะ
คนนี้เนี่ยมีปัญหาหลุมสิวเยอะมากนะคะเคสเดียวกับหมอมวยรวยทุกรายของเราหมอมวยเนี่ยนะคะขออนุญาตนิดนึงเคยเล่ากันหลังไมค์หมอให้
อื ม ค่ะ
แกเป็นหลุมสิวมาก่อนจะเจอ MinnyD
หลุมลึกด้วย
เป็นหลุมลึกหมอบอกเลเซอร์ตั้งประมาณ
ค่ะ
6-10 ครั้งก็แอบใช้ MinnyD ไม่บอกหมอปรากฏว่า
แต่ลงคอร์สไปแล้วนะเพราะแกไม่รู้อืม
ลงคอร์สไปแล้วนางจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยนะ
อืม
ปรากฏว่าหมอมารู้ทีหลังเอ้าทำไมเลเซอร์ครั้งแรกครั้งที่2ที่3ไม่ต้องทำแล้วมั้งไปทำอะไรมาทำไมหลุมสิวมันตื้นเร็วจังนางก็เลยสารภาพกับหมอว่าใช้ MinnyD
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยใครก็ตามที่เลเซอร์หน้าอยู่ใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD ควบคู่ได้เลย
ค่ะ
สังเกตว่าคนที่เคยเลเซอร์หน้าคนที่เคยกรอหน้าคนที่เคยผ่านการใช้ความร้อนกับผิวหน้าหมอจะให้ยามาเฉพาะ
อืม
แต่แปลกไหมว่าทำไม MinnyD ใช้กับผลิตภัณฑ์ใช้กับการเลเซอร์ใช้กับการกรอหน้าใช้กับการร้อยไหมการทำโบท็อกฟิลเลอร์ได้เพราะว่ามันคือสเต็มเซลล์สดที่ลงไปถึงระดับชั้นเซลล์ไม่ใช่เคลือบผิวไม่ใช่ไปอุดตันตามรูหรือว่าตามส่วนที่เขากำลังโดนความร้อนมันไม่มีสารเคมีเป็นสารสกัดธรรมชาติเพราะฉะนั้นใครทำโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมหรือแม้แต่ทำเลเซอร์ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ
MinnyD ควบคู่ไปแล้วอายุการใช้งานของหน้าคุณจะตึงและอยู่ได้นานกว่า
โอ้ยเลิศนะ
เลิศปะ
ประสิทธิภาพมันใกล้เคียงกันไงคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นสามารถใช้ควบคู่กันได้ด้วย
ใช่ ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ลงคอร์สไปแล้วหมอจะไม่บอกคุณหรอกค่ะว่าไม่ต้องมาเลแล้วเพราะว่าได้ตังค์ไปแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าพี่มิ้นค่ะเขาบอกเลยนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดมักจะเกิดขึ้น1สัปดาห์ใช่ไหม
ค่ะ 1สัปดาห์ค่ะเรามีเคสที่3เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอีก1เคสอันนี้นะคะเป็นคนที่ทำงานโดนแดดทุกวันวันหนึ่งค่ะนะคะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเองทำงานหนักมากหาเงินให้คนที่บ้านใช้แต่ว่าคนที่บ้านกลับจากนางไป
ค่ะ เฮ้ย
เพราะแค่ผิวหน้าของนางเนี่ยไม่ได้สวยสดเหมือนเดิม
อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์ MinnyD นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกลับมาสวยใสเสียได้ดังใจนะคะฝ้ากระจุดด่างดำหลุมสิวต่างๆทำให้หน้าของนางฟื้นฟูกลับมาสาวเด้งดึงตอนนี้ผู้ชายคลานเข่าเข้ามาหาเหมือนเดิม
โอ้โห
นางก็สะบัดบ๊อบใส่เลยค่ะไม่เป็นไรวันที่ฉันทำงานเหนื่อยมากเพื่อแลกกับเงินให้พวกเธอมีความสุขเธอทิ้งฉันวันนี้หน้าฉันดีด้วยผลิตภัณฑ์มินนี่ดีแค่เงิน 2,200 บาทถ้าเธอจะคานเข่าเข้ามาไม่เป็นไรมีคนอื่นเข้ามาหาแล้ว
โอ้โห
เราเลือกได้นะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเพียงแค่ผิวหน้าเราดีนะคะบุคลิกต่างๆของเราดีปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งอันที่เป็นความสำเร็จจะเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้
ใช่แล้ว
ตอนนี้มินนี่ดีของเราเหลือ6สายสุดท้ายค่ะนะคะ
โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะมัวแต่ฟังเคสเพลินซึ่งเป็นลูกค้าจริงๆจากมินนี่ดี
ใช่ ค่ะ
วันนี้รีบโทรนะคะ6สายสุดท้ายเพลลี่ย้ำโปรโมชั่นให้ปกติ1ขวดราคาอยู่ที่
จ้ะ
3,990 บาทค่ะแต่พิเศษเฉพาะ6สายไม่รู้ถึงหรือเปล่าตอนนี้
จ้ะ 6สายสุดท้ายพี่ลี่
เห็นเขาบอกว่าคุยกันอยู่ในสายด้วยตอนนี้นะคะอ่ะเหลือแค่
อ่ะ จ้ะ
1,900 บาทเท่านั้นและถ้าคุณเพิ่มเงินอีกแค่
ค่ะ
300 บาท
300 บาท
คุณรับไปเลยค่ะมินนี่ดีอีก1ขวดไซส์ปกติเล
คะ
ย่ เท่ากับว่าจ่าย 2,200 บาทรับมินนี่ดีไป2ขวดนะคะเฉพาะ5สายสุดท้ายแล้วในตอนนี้
ค่ะ
นอกเหนือจาก3เคสที่เราพูดถึงนี้แล้วพี่มิ้น่
ใช
ยังมีอีกนะคะสำหรับเซเลบมากมายที่ได้ใช้มินนี่ดีแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากเป็นหนึ่งในนั้นล่ะก็
จ้ะ
02-104-9044 ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องใบเตยอาสยามนะคะพี่ปิ๋มซีโฟนะคะเหล่าเพื่อนๆ VJ นะคะช่องที่มิ้นเคยทำรายการด้วยนะคะแล้วก็เซเลบต่างๆเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงลูกค้าที่ส่งภาพรีวิวมาให้เราดูด้วยนะคะและที่สำคัญทุกสายที่โทรเข้ามาวันนี้15คนแรกคุณจะได้ดูดวงฟรีกับหมอมวยรวยทุกรายหมอดูชื่อดังที่ดูให้กับดาราดังๆมาแล้วดาราคนไหนที่กำลังเป็นข่าวดาราคนไหนที่กำลังแบบว่าเศร้าใจหรือเครียดดาราหลายๆคนเซเลบไฮโซคนดังนักการ
ค่ะ ฮะ ใช่ มือ
ต่างๆนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม
เธอก็ไปดูมาให้แล้วค่ายดังค่ายใหญ่ค่ายยักษ์ค่ายไหนต้องโทรล่วงหน้ากับหมอมวยรวยทุกราย
ถูกต้อง
แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องโทรนัดและไม่ต้องเสียตังค์จ้างหมอมวยไปดูหรือคุณไม่ต้องขับรถมาหาหมอมวยหมอมวยจะมานั่งในรายการเราช่วงต่อมาเพียงแค่คุณสั่งซื้อผลิตภัณฑ์มินนี่ดีที่ 021049044 เป็นผู้โชคดี15สายแรกก็ได้ดูดวงแบบเจาะลึกฟรีๆกับหมอมวย
ว้าวคุณผู้ชมค่ะด่วนยิ่งกว่าด่วนอีกคุณผู้ชมคะใครอยากได้ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าโอกาสทอง
ว้าวค่ะ จ้ะ ใช่
เหลือแค่3สายสุดท้ายกับ 3นาทีสุดท้ายนี้
ว้าย ค่ะ
3ท่านนี้คุณผู้ชมจะเป็นใครคะที่จะได้กลับมามีผิวหน้าย้อนวัยผิวหน้าใสเด้งผิวหน้าฟื้นฟูจากรอย
จ้ะ
หมองคล้ำต่างๆริ้วรอยกาลเวลาใครที่บอกว่าโอ้โหผู้ชายเคยทิ้ง
ใช่เลย อ่ะ
มัวแต่ทุ่มเททำงานบ้านดูแลโอ้โห
ไม่ได้ดูแลตัวเองไงเอามินนี่ดีประโยชน์ก่อนนอนแค่นั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวได้หน้าใหม่กลับขึ้นมาหน้าเราเด็กลงเด้งขึ้นนะคะและหน้าเราใสขึ้นหน้าเราดูดีมิ้น38แล้วนะคะหน้ายังเหมือนอายุ20ปลายๆดีใจใจจะขาดคุณผู้ชมทุกวันนี้ก็ไม่เลิกใช้มินนี่ดีใช้ดีแล้วก็มาบอกต่อเพราะฉะนั้นมินนี่ดีเหมาะสำหรับคนที่1ใจร้อนคนที่นะคะออกแดดเป็นประจำและคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากแค่นี่ค่ะคุณผู้ชม1หยดก่อนนอนแค่นั้นเองดูแลฟื้นฟูคุณไปถึงระดับชั้นเซลล์3สายสุดท้ายนะคะ
นี่ไง ถูกต้อง โอ้ตายแล้วพอลลี่รีบย้ำโปรดีกว่า
ราคานี้ไม่มีที่ไหนพิเศษสุดๆเลยนะคะแล้วก็3สายนี้ค่ะที่จะทำให้คุณหน้าเด็กหน้าดีหน้าเด้ง สายนี้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะที่จัดโปรพิเศษนี้ให้เนาะ
ถูกต้องนะคะกับโปรโมชั่นนะคะปกติ 3,990 บาทค่ะวันนี้พิเศษเลยนะคะลดเหลือ 1,900 บาท
จ้า
แต่ยังไม่พอโทรให้ทันนะ3สายสุดท้ายนะคะ
อ่ะ
021049044 จะได้อะไรเพิ่มเงิน300
ค่ะ
บาทปั้งคุณผู้ชมค่ะรับไปเลยค่ะ MinnyD อีก1 ขวด
เย้ ปกติ2ขวดต้อง 7,980 แต่วันนี้คุณจ่าย
ค่ะ
2,200 บาทรีบโทรค่ะ
ค่ะ
021049044 และรายชื่อทุกรายชื่อเดี๋ยวไปดูดวงกับหมอมวยช่วงหน้าเลย
โอ้โหพี่มิ้นเหมือนขึ้นทางด่วนเลยนะ
ขึ้นทางด่วนเลยลัดคิว
หรือว่า รัดคิวใครที่โทรเข้ามาตอนนี้บางทีเราโยกสายให้เลย
ใช่
ให้ที่ดูดวงกันสดๆกับหมอมวยเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากติดตามแล้วก็บอกเลยค่ะว่ารีบโทรสั่งซื้อก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาดูดวงกันแบบเจาะลึกกับหมอมวยโรยทุรายในรายการสวยแซ่บเวอร์
จ้ะ สวยแซ่บเวอ ร์
สนับสนุนโดย MinnyD เพราะเราอยากให้ทุกคนดูดี โทร 02 104 9045
กลับมาอยู่กันในรายการสวยแซ่บเวอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงสุดท้ายช่วงเวอร์เวอร์แบบนี้ค่ะหลายๆท่านนะคะรอคอยกันอยู่นะคะกับการดูดวงกันแบบเจาะลึกตรงประเด็นที่สำคัญค่ะหมอดูที่เราเชิญมาแต่ละท่านต้องบอกเลยค่ะว่าแมนเวอร์เวอร์คิวแน่นนะคะรวมถึงเป็นเน็ตไอดอลก็มีโอ้โห แน่นเนืองขนาดนี้นะคะสิทธิพิเศษเดียวนะคะจะเกิดขึ้นกับลูกค้า MinnyD เท่านั้นนอกจากที่จะมีผิวหน้าดีแล้วกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะคุณยังจะดวงดีด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าโอ้โหเครียดเรื่องนี้ต้องแก้ยังไงปัญหาจะคลี่คลายเมื่อไหร่รีบโทรค่ะ 021049044 นะคะใจร้อนบางทีทีมงานจะโอนสายเข้ามาในรายการสดๆนี้ให้เลยได้คุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ข้างๆพลอยลี่ค่ะรออยู่แล้วนะคะกับหมอดูบูมดันดวงโอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หมอบูมมาแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าครั้งที่แล้วมาออก
เจอกันอีกแล้ว อืม
หลายๆคนถูกอกถูกใจ
เลยต้องบินมาอีกแล้ว
ต้องบินโบยบินมานะคะกับการพูดแบบว่าตัวตรงอย่างหมอบูมให้เดี๋ยวให้แนะนำก่อนเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาเจอครั้งแรก
อ๋อมากับสายการบินใหม่หรือไหม เอ อ่า
จะให้บอกกันว่าดูดวงศาสตร์ไหนคะเชิญเลย
ปกติดูในส่วนของไพ่ ไพ่สองไพ่ยิปซีโบราณเนาะก็จะเป็นชุดไรเดอร์เวท
นี่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นศาสตร์ของยิปซีโบราณที่เราใช้ในเรื่องของศาสตร์ของดวงดาวเข้ามาผสมผสานด้วย
อืม
มันก็เลยจะดูได้สามารถดูได้ลึกมากกว่าปกติ
อืม
รวมถึงการใช้เลขศาสตร์ไพ่ยิปซีเลขศาสตร์ไพ่ยิปซีคืออะไร ก็คือการใช้ในส่วนของตัวเลขของยิปซีเนี่ยมาปรับประยุกต์ว่าจะดูเลขห้องเลขบ้านบ้านอยู่ใกล้อะไรติดไหนอะไรยังไงคนในบ้านเป็นยังไงได้บ้าง
อ๋อ เออ
คือดูฮวงจุ้ยได้
ดูฮวงจุ้ยได้ด้วย
อ่า
คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นโอ้โห
โอ้ย
หมอบูมมานั่งปุ๊บลูกค้าไม่ได้ดีเข้าปั๊วเลยนะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับสายกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ มาปั๊บเลย สวัสดีครับ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ทัศนาวดีค่ะ
โอ้โหขอชื่อเล่นเลยค่ะ
ยี่ค่ะ
คุณอะไรนะคะ
ยี่ค่ะ
คุณยี่คุณยี่คุณยี่เป็นลูกค้ามินนี่ดีใช่ไหม
ยี่ ยูยี่เหรอ
ค่ะใช่
เป็นยังไงบ้างคะใช้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ใช้แล้วดีมากเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ประทับใจใช่ไหมคะ
ค่ะประทับใจมากค่ะ
คุณยี่ตอนนี้คุณยี่กำลังอยู่ในรายการสดๆกับน้องพอลลี่นะคะ แล้วก็หมอบูมดันดวง ซึ่งเป็นการดูศาสตร์จากไพ่โบราณเลยทีเดียวอยากถามเรื่องอะไรคะถามได้เลยค่ะ
อยากถามเรื่องการงานค่ะ
เอางานใช่ไหม
ถามเรื่องการงานก่อนอื่นขอวันเดือนปีเกิดของคุณยี่ค่ะ
วันเกิดวันที่11ค่ะ
ค่ะ
เดือน
กุมภาพันธ์
กุม
2 กุมภาพันธ์
2538
38 นะคะ
ค่ะ
โอ้วันอะไรลูก
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์ต้องยิ้มเยอะๆนะเพราะว่าชอบคิดเยอะชอบเครียดจริงปะ
คะ
เป็นคนเครียดไหมคุณยี่
ชอบเป็นคนเครียดชอบคิดเยอะ
เครียดมาก
เครียดมากนางบอก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเครียดนะหมอบุ๋มแนะนำอย่างหนึ่งวันเสาร์เหมือนกัน
อืม
พอเวลาเราเครียดปุ๊บไม่ว่าจะสายตาก็เอยหน้าตามันจะออกมาเป็นฉันเครียดมากบึ้งตึง
มันจะแสดงออกทางสีหน้าเลย เก็บไม่อยู่
ใช่มันจะใช่ต้องใส่แว่นอำพรางแล้วก็ยิ้มเยอะๆใช่ตัวเอง
แต่คิดเยอะอะค่ะคิดอยู่ตลอดเวลา
ยี่นั่งสมาธิบ้างจะดีเนาะเพราะว่ามันเป็นการได้ผ่อนคลายด้วยหรือฟังเพลงรีแลกซ์หรือ
ค่ะ
อะไรนะ ฟังเพลงผ่อนคลายหรือว่าใช้พวกน้ำมันอโรมาอย่างเงี้ยใช้ด้วยเนาะมันจะทำให้เราหายเครียดบ้างเนาะแต่ตามดวงนี้เป็นคนคิดเยอะ
ค่ะ
double เลยอ่ะจะไปไหนทำอะไรยังไงเนาะวางแผนเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นคนชอบทำอะไรเป๊ะๆใช่ไหมคุณยี่
เป๊ะเกิน
ใช่ค่ะ
เป๊ะเกินเป๊ะเกินบางทีคือบางทีมุ่งมั่นเกินไปมันสุดโต่งเกินไปเนาะในช่วงปีนี้บอกเลยยูยี่จะมีเรื่องให้เครียดคิดมากหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
งานทำงานเกี่ยวกับอะไร
ขายของค่ะ
ขายของเนาะยูยี่ช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีมันจะเงียบๆนิ่งๆเนาะทางแก้
ค่ะ
ทางแก้นะลองดูการจัดโปรโมชั่นหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมว่าเราจะขยายตลาดอะไรยังไงบ้างเพิ่มเติมเนาะ ยูยี่ขายอะไรขายอะไรอยู่
ค่ะ ขายขนมคิปปี้คอนค่ะ
คิดพี่ฮอนเป็นไงนะ
คิดพี่
เป็นขนมคอนเฟกต์อะค่ะเป็น
อ๋อ๋
อ อ
แต่มันเป็นของ
ใช่
ดูสินค้าอื่น
โรงงาน
ก่อนใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงหนึ่งมันจะฮิตมากเนาะคุณยี่เนาะ
เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เราต้องดู
ใช่ค่ะ
ที่
ตลาดว่าตอนนี้เขาฮิตกิน่อะไรกันแล้วก็เปลี่ยนตามได้
ใช ใช่ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
พอดูมีเกณฑ์มีแนวเปลี่ยนในส่วนของสินค้าหรือเพิ่มในส่วนของสินค้าเข้ามาด้วยนะ
ค่ะมีรถใหม่เข้ามาค่ะแต่ยังไม่ได้ออกจำหน่าย
แจวแจวเจ๋งเจ๋งมาแจวไม่ใช่จิ้มแจวโอ้ยคิดถึงจิ้มแจวหิว
เจ๋ง เออ หิวอย่าสิ
<laughs> เพิ่งลงเครื่องมาหิวตอนนี้ งานเดี๋ยวจะดีขึ้นเนาะช่วงนี้ไปปรับปรุงพัฒนาเนาะประมาณช่วงปีหน้าต้นปีเลยมกราเปิดตัวเลยจะดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะในเรื่องความรักช่วงนี้ก็ไม่ดีน้องยี่
ค่ะ
มีแฟนยัง
<chuckles> มีแล้วค่ะ
ระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระจุกจิกนะแล้วความเจ้าชู้ด้วยเนอะ
ใช่ นี่ทะเลาะทะเลาะกันตลอดเลยค่ะ
โอ้
แล้วเขาอยู่ไกลด้วยเรียนอยู่นคร
นั่นสิ
เต้าหู้ของใครคะหมอบูม
หนูราชลี
ของอีกฝั่งนึงนะ
อ๋อ
ถ้าพูดอะไรตรงๆยี่อย่าเพิ่งเครียดนะ
ค่ะ
ต้องระวังเรื่องมือที่สามเข้ามานะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าพอรู้หรือเปล่า
เออค่ะ
เนาะเพราะว่ามันด้วยความห่างกันมันทำให้ความรักของเราทั้งสองคนเนี่ยเริ่มที่จะห่างกันความสัมพันธ์มันเริ่มไม่ค่อยหวานมันเริ่มนิ่งถูกไหมยี่
อืม
ค่ะ
ยี่ต้องกระตุ้นนะโทรไปหาบ่อยๆไปเจอเขาบ้างไปหวานแหววด้วย
ค่ะ
อย่าเสียงเศร้าสิ
โอ้เศร้าเลย
หมอใจเศร้าไปด้วยนะ
เธอเปลี่ยนโหมดเลยไม่เราสวยค่ะเราใช้มินนี่ดีนะคะ
ใช่ชีวิตต้องดีแน่นอน
อืม
แล้วมันจะต้องเลิกกันไหมหรือว่าแค่ทะเลาะกัน
ไม่ต้องซีเรียส หมออยากแนะนำว่าให้ประคับประคองดีกว่าเนาะแต่ต้องยอมรับเนาะยี่ว่าอุปสรรคของเราคือมันไกลเกินไปเราดูแลกันยากจริงไหม
อืม
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ยี่รักตัวเองก่อน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆใช้เยอะๆหน้าเด้งสวยผิวพรรณเป๊ะบอกเลยว่าเดี๋ยวมีคนอื่นเข้ามาอีก
อืม
สวยเชิด
เออเดี๋ยวมีคนอื่นเข้ามาอีกค่ะอืม
ถูก ใช่แต่มีนะดวงยี่มีนะไม่ใช่ไม่มีจริงไหม มีคุยอยู่นะ ยอมรับไหม
<laughs> ไม่มีอะค่ะ
มี
แน่
เดี๋ยวต้องมี
ฉันไม่เคยลูกค้าคนไหนยอมรับในเรื่องนี้เลยอะแฟนดูอยู่เหรอคะ
นั่นสิ
เผื่อให้แฟนดู
วันหลังนะท่านผู้ชมสมมติชื่อก็ได้นะหมอดูได้
เออ
สมมติชื่อมาก็ได้ไม่เป็นไรระวังช่วงนี้เนาะในเรื่องของความรักมันอยู่ใน
เออ
แล้วว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นหลังปีใหม่เหรอคะหรือว่าไง
ช่วงขาลง มันจะดีขึ้นในช่วงหลังปีใหม่เนาะแต่ความรักนี่สิต้องประคับประคองในช่วงปีหน้าในเรื่องของปัญหาความรักยังมีอยู่
อ๋อ
มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันและมีเกณฑ์ที่จะเลิกกันหรือจบกันแนะนำว่าไปทำบุญคู่กันนะถวายของคู่อย่างเช่นดอกบัวคู่
อืม
ดอกบัวสองดอกนะไม่ใช่ยาสีฟันนะลูก
ไม่ใช่ยาสีฟันนะลูก
ดอกบัวคู่หรือว่าหลอดไฟคู่เชิงเทียนคู่
เล่นเองตบเองด้วยอ่ะเออ
ถวายของคู่ด้วยกัน
อ๋อใช่คุณยี่
ค่ะ
ลืมไปเลยหมอมวยเคยพูดไว้นะคะว่าในการจะทำบุญในเรื่องความรักถวายไฟคู่เทียนคู่ที่วัดเลยนะ
ว่าเป็นอานิสงส์ถือว่าเป็นอานิสงส์ถ้าตามวิทยาศาสตร์
อืม อืม
มันเป็นการทำดีในคือง่ายว่าไปทำอะไรที่มันเป็นเชิงบวกแง่บวกด้วยกันมันก็จะจดจำในส่วนของความรู้สึกดีๆด้วยกันว่าเอ้ยฉันเคยไปทำบุญด้วยกันนะพอทะเลาะกันปุ๊บปิ้งเลยอุ้ยวันนั้นฉันไปทำบุญใส่บาตรกันมาอุ้ยดีกันดีกว่า
ค่ะ เออนะลองทำดูนะคุณยี่มีอะไรอยากถามอีกไหมคะ
เนาะ ใช่ ลองทำดูนะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะมีสองอย่าง
เออมีสองอย่างสำคัญ
มีตรงนี้เนาะ ระวังช่วงท้องด้วยนะระวังปวดท้องด้วยเนอะ กินข้าวตรงเวลาด้วยนะ
ค่ะ
จ้าโอเค
อืม โอเคขอให้คุณยี่โชคดีนะอย่าเศร้านะ
โชคดีจ้า สู้ๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราไปต่อกันดีกว่านะคะ มี SMS ส่งเข้ามาทิ้งไว้ค่ะ กับคุณอภิชยาลาพันธ์วันที่
วิชยา
6 กรกฎาคม 38 เกิดปีเดียวกันเลยนะ มีเกณฑ์จะมีโชคไหมคะ
38
เดี๋ยวแล้วก็ถามในเรื่องของการเรียนด้วย
คุณอภิชยาบอกนิดนึงเนาะน่าจะดูอยู่เนาะ
ค่ะ
จริงๆดวงนี้ต้องเหนื่อยนะต้องคิดต้องทำเหงื่อไม่ตกเงินไม่ได้
อืมต้องออกแรงก่อน
บอกก่อนเลยต้องออกแรงแต่โชคมีช่วงนี้โชคมีเกี่ยวกับคนตาย
อืม ฮะ
ถ้าได้ไปงานศพอย่าเพิ่งหาสิ
อ๋อตกใจฉันนึกว่าต้องไปขุดหลุมเอากะโหลก
ไม่ขนาดนั้นถ้าไปงานศพหรือเฮ้ยฝันเห็นคนตายที่ญาติเสียไปแล้ว
อืม อ๋อ ค่ะ
ลองซื้ออายุดูจะมีโชคจากตรงนี้
อ๋อ อ๋อของการเรียนที่กังวลอยู่อะคะหมอบูม
เรื่องเรียนช่วงนี้ต้องระวังในส่วนของวิชาเก่าๆเพราะว่ามีวิชาบางตัวที่สามารถทำให้ติดขัดได้เนาะแล้วก็มีบางตัวที่ยากไม่ค่อยเข้าใจต้องไปเน้นตรงนั้นนิดนึงนะแล้วก็อย่างหนึ่งแนะนำนะว่าอย่าเรียนตามอารมณ์ตั้งใจเพราะดวงนี้บางทีเรียนไปเล่นไปขี้เกียจไประวังต้องตั้งใจแต่ดวงจบนะ
อืม อืม โอเคคุณอพิชยา โอเคดวงจบนะคะเอาล่ะมาสายสดกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
กนกพรค่ะ
คุณกนกพรเป็นลูกค้ามินนี่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคุณพี่
ก็ดีค่ะ
นี
น่าดี
่ขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะตอนนี้อยู่กับหมอบูมดันดวงดูศาสตร์ไพ่โบราณค่ะ
ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะอารมณ์แปรปรวนอย่าไปบ่นเยอะนะ
อืม อืม
ค่ะ
นี่
หัวเราะถามว่าอะไรเอ่ย
อยากถามว่าเรื่องการเงินนะคะตอน
การเงินนะคะ
โชคลาภได้ด้วยไหมคะ <laughs> ถาม่
นี
ได้หมดเลย
ค่ะ
เสียงเลขบ้านนะเลขบ้าน
เลขบ้าน
ใช่
บ้านเลขที่นะคะ 58 58ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ 58
ค่ะ
บ้านเจ้าที่แรงนะ
แรง
ไม่ทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะออกบ่อยนี่
เหรอคะ
ได้บ้างไหม
ได้ปีนี้ไม่ออกเลยค่ะทะเบียนบ้านแต่ปีที่แล้วได้
ใช่ไหมออกไปแล้วใช่ไหม
ค่ะออกปี
เดี๋ยวมันจะมาอีกนะ
ค่ะมานะคะ
จะมาแต่งวดนี้น้อยๆหน่อยนะเพราะว่าโชคไม่เยอะช่วงนี้
ช่วง
งวดที่จะถึงเนี่ยยังไม่น้อยเนอะยังไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ส่วนการเงินจริงๆตอนนี้นิ่งๆนะ นิ่งๆยังไม่ได้ว่าหวือหวาหรือว่าจะได้เงินเข้ามาแบบว่าเยอะเลยขนาดนั้นไม่ใช่ทำงานอะไรจ๊ะ
มีธุรกิจส่วนตัวนิดหน่อยค่ะที่บ้านค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเนาะ
ค่ะ
มันดูนิ่งๆไปงานไม่เยอะใช่ไหม
ค่ะมัน
อยู่สบายๆเดี๋ยวเป็นแม่บ้านหรือเปล่าเนี่ยหลักๆเลยอ่ะ
หลักๆเป็นแม่บ้าน
ใช่ไหมเพราะงานมันไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่
อืม
ถ้าบอกตรงๆได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้
ได้ นี่ออกอากาศหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ออกอากาศหรือเปล่าคะเนี่ย
ได้ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่เท่าได้เพราะว่าเป็นโทรศัพท์นะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ก็ทำเก็บหวยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะการเก็งตัวเลขนะคะ <laughs> เป็นการเล่นหุ้นนะคะ
เป็นตัวเลข อุ้ยอันนี้ต้องคุยกับหมอบูมนอกสายนะชอบเกรงเหมือนกันเลขเนี่ย
เออ อืม
งวดนี้ได้อะไรยังไงเราต้องโคกันแล้วนะ <laughs> แต่เลขไม่ใช่เลขช่วงนี้ดวงในเรื่องของหวยเนี่ยต้องพอประมาณเนาะเพราะว่าดวงยังไม่ค่อยโอเคสำหรับดวงมีโชคแต่จะมีดวงได้เสียทรัพย์ก่อนที่จะมีโชค
อืม
อ๋อเสียแล้วค่ะ
ต้องระวังด้วยได้ซ่อมบ้านไหม
ค่ะ
ได้ซ่อมบ้านไหมคะคุณพี่ในช่วงนี้
อ๋อซ่อมเมื่อปี ที่แล้วค่ะ
ทำปีที่แล้วเนาะ
อ๋อเพิ่งซ่อมไปเนาะ
มันจะมีของที่มันจะเสียอีกอ่ะต้องได้เสียต้องได้ซ่อมด้วยเนาะ ช่วงนี้ในส่วนของ
เป็นหลังคาค่ะรั่วหน่อยนึง
อ่า
อ่าฝนตกเนาะคุณพี่อืม
ใช่ไปซ่อมซะไปซ่อมซะโชคจะได้เดินเนาะแล้วก็เจ้าที่แรง
อ๋อค่ะ แรงอันนี้
ใช่ศาลสี่เสามีไหม
ศาลนี่มันเป็นแบบเป็นส่วนรวมอะค่ะ
เป็นส่วนรวมใช่ไหมล่ะนั่นนะ
เพราะว่าบ้านของป้านี่มันจะอยู่หลังสุดท้ายเลยแล้วมันศาลเนี่ยจะอยู่เยื้องๆกับบ้านแบบ ในชุมชนนี้ก็ต้องมาไหว้ศาลเดียวกันนะคะ
อืม
อืม
อยากบอกว่าเจ้าที่ฝากบอกว่าอยากทานอาหารเนาะ
อืม
อ๋อได้
จัดสำรับขนมหวานสักนิดนึงข้าวสักหน่อยนึงแล้วก็กับข้าวนิดนึงเนาะธูป5
ได้
ดอกนะ
ได้ค่ะค่ะ
เออเขาให้โชคอยู่แล้วปกติให้บ้างไหมเนี่ยเขาหิวนะ
อ๋อก็ ปีแรกๆได้เป็นแสนเลยค่ะ
แล้วหลังๆให้เขาไหมล่ะ
ได้ไหว้ไหมคะ
แล้วอ๋อ อ๋อเจ้าที่เนี่ยเหรอคะให้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ให้แต่แบบว่าบางทีบางพระไหนลืมอีกแล้วค่ะเนี่ย
อืม
นั่นน่ะ
ลืมเนี่ย
เขาทวงเนาะ
อ๋อค่ะ
เออให้เขาเพราะว่าเขาให้เราเราก็ให้เขาเนาะเป็นผลประโยชน์ที่แลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวเขาจะให้โชคแต่ว่างวดต่อไปเนี่ยเบาๆหน่อยแต่มีดวงเจ้าที่ช่วยเพราะบ้านนี้ที่แรงใช้ได้
เออ เออ
อืม
เลยใกล้วัดด้วยไหม
อ๋อได้ค่ะ
อ่าใช่ไหมเจ้าที่แรงดี
นะคะค่ะอยู่หน้าวัดทุ่งค่ะวัดทุ่งสาธิตอะค่ะ
อ๋อไม่รู้จัก
อืมอ๋อดังมากค่ะน้องพลิกกระถางดูที่ไหนคะ
เออ
อยู่หน้าวัดเลยค่ะ
อืม
อ๋ออยู่หน้าวัดเลยใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเพราะที่ตรงนี้มีอาถรรพ์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ว่าดีๆกับว่าดีๆมีโชคแน่นอนในที่นี้
อ่า
ในบ้านเรานี้แหละ
โอเค
หวยไม่ต้องไปหาไหนเก่งเลขที่บ้านกับเลขที่รถนะจำคำพูดหมอไว้เลย
โอเคค่ะแล้วก็ได้จากที่บ้านจากที่รถจริงๆอะค่ะอาจารย์
อ่า ใช่ไหมอืมต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึงในส่วนของการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะเพราะว่าดวงนี้มักมี
อืมโอ้
ค่ะ
คนมาอาศัยแล้วก็มีคนชอบเอาความทุกข์ความเครียดมาให้
อืม
อ่าค่ะค่ะ
อย่าไปซีเรียสตามเขาแล้วกันรับฟังได้เนาะ
ค่ะ
ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
มีสุขภาพภายในที่ไม่ดีซ่อนอยู่
เกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวอะไรคะอาจารย์
ในส่วนของช่องท้องข้างล่างเนาะไม่รู้ว่าประจำเดือนจะหมดหรือเปล่านะคุณพี่
อุ้ย60 กว่าแล้วค่ะ
60 กว่าอ๋ออารมณ์มันแปรปรวนอะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะตัดทิ้งหมดแล้ว
ตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหมอืมนะเพราะมันมีปัญหาช่วงท้องท้องมดลูกไง
อืม งั้นก็ต้องระวัง
ตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ดูแลดีๆนะคะ
ค่ะ
เลือกรับประทานอาหารดีๆ
ดูในเรื่องของฮอร์โมนเพิ่มเติมบ้างนะเดี๋ยวอารมณ์แปรปรวนง่าย
อืม
ค่ะ
หงุดหงิดขี้บ่น
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
อืม
<laughs> นั่นน่ะ
อ่า โอเค
โอเค
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะคนก็จะมีความชอบแตกต่างกันไปหมอบูม่
อืม ใช
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าการดูดวงแม่นๆแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ค่ะกับคุณผู้ชมเองเพียงสั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์มินนี่ดีวันนี้พอลลี่แอบบอกโปรโมชั่นส่งท้ายกันนิดนึงค่ะปกตินะคะ1ขวดราคาอยู่ที่ 3,990 บาทแต่วันนี้พิเศษเลยค่ะโทรเข้ามาทัน15 สายแรกนะคะก็จะได้สิทธิพิเศษในการดูดวงแบบนี้ด้วยรวมถึงมินนี่ดีวันนี้ค่ะ2ขวดนะคะปกติราคาอยู่ที่ 7,980 บาทวันนี้คุณจ่ายสบายกระเป๋าแค่ 2,200 บาทนะคะที่ 021049044 แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมคะเวลาหมดลงแล้วนะคะทั้งพอลลี่แล้วก็คุณหมอบูม
อือฮึ
ต้องลาไปก่อนจะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ
ใช่
สวยแซ่บเวอร์วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวยแซ่บเวอร์ สวัสดีครับ
สวยแซ่บเวอร์